สำหรับคนที่เข้ามารับชมใหม่ อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่ง เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับ
อ่ะสวัสดีตอนเช้านะครับทุกคน ก็ อี พี นี้เป็น อี พี สองนะครับในการตามล่าปลาช่อนเช้านี้เดี๋ยววันเนี้ยผมจะตื่นแต่เช้า ตอนนี้ประมาณหกโมงหน่อยๆนะครับบรรยากาศ บรรยากาศเหมาะมากๆในการล่าปลาช่อนนะทุกคนนะก็จะใช้เวลาน่าจะประมาณไม่เกินแปดโมงครึ่งนะครับแดดมาเราก็จะพอแล้วสำหรับหมายนี้นะครับไปเดี๋ยวไปล่าปลาช่อนตอนเช้ากันภารกิจเรายังเหมือนเดิมครับเหมือน อี พี หนึ่งตามล่าปลาช่อนไซส์โลให้ได้ โอเคครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะฮะไปเดี๋ยวเช้านี้เราจะรีบเข้าหมายก่อนที่ลมจะมาครับไป ดันหัวเรือนิดนึงพี่ตัน มาแล้วนะครับตัวแรกเช้านี้ปลาช่อนเอ้ยโอ้โหกับกบยางตัวใหม่ครับ
อุ้ยสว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 ย
นี่ เต็มปากเลย
งามสวยงาม
ไซส์มันก็มันปลาช่อนธรรมชาติอะนะทุกคน
ใช่
ไซส์นี้ก็ถามว่าพอนะพอกินได้
ได้ได้ละได้ละได้ละ
นะประมาณสามขีด
ได้ละสามขีดกว่ากินได้ละธรรมชาติ
โอเคครับจะถ่ายภาพนิ่งกัน โอเคนะครับหลังจากที่เมื่อเช้าได้มาหนึ่งตัวแล้วปลดล็อกแล้วนะครับไปเดี๋ยวเราตามล่ากันต่อนี่เลยเหมือนเดิมครับ ไอ้บู้สีน้ำเงิน หมายที่อ่างนี้นะครับหมายต้องย้ำก่อนว่าหมายสวยมากๆนะแต่ตัวอย่างที่เพื่อนๆเห็นในคลิปเลย <laughs> หายากนะ ยากๆแบบนี้ถ้าเราได้ตัวเนี่ยแม่งโคตรฟินเลยเพราะฉะนั้นแล้วนะครับไป ยากๆเดี๋ยวต้องเอาให้ได้ เป็นเนินหญ้าเนินดินเดี๋ยวเก็บหินก่อน เอา อ๋อนี่ทางลงมาตรงนี้ ไม่เป็นไรไม่ใช่ของผมมันดูดูเลย คิม เป็นการนั่งแคมป์ที่เอาไปเลยสิบคะแนน สบายมากเมื่อคืนแบบโอ้ มีความสุขมากมีความผมมีความสุขมากเลย อ่ะโอเคนะเพื่อนๆนะหลังจากที่เมื่อเช้านะเราออกไปตีปลาช่อนกันตั้งแต่หกโมงเลยประมาณหกโมงครึ่งนะ ก็ได้ผลงานประมาณตัวสองตัวสามตัวนะครับก็ยังถือว่า ยังไม่เยอะแล้วก็ยังไม่ได้ไซส์ใหญ่ๆนะครับก็แดดมาแล้วนะครับเดี๋ยวเข้ามาพักแล้วก็เซตอุปกรณ์แบตเบิดให้เรียบร้อยเดี๋ยวตอนเย็นแล้วก็ไม่มีอะไรครับเดี๋ยวเซตอุปกรณ์กินคงกินข้าวนะครับนี่บรรยากาศเมื่อคืนนะ ใต้ต้นไม้สบายๆแบบนี้นะครับ เดี๋ยวเราก็จะกินข้าวเช้ากันก่อนกินเสร็จ เตรียมนู่นเตรียมนี่นอนพักสักหน่อยเดี๋ยวตอนบ่ายมาลุยตามล่าปลาช่อนเหมือนเดิมครับ ลุย อ่ะโอเคนะครับเพื่อนๆฮะตอนนี้ก็ได้เวลาประมาณสี่โมงครึ่งแล้วนะครับ ลมทั้งวัน <laughs> ลมทั้งวันเลยนะครับนะลมเพิ่งจะเบาเดี๋ยวผมจะไล่เรือข้ามไปที่เดิมนะไปตามล่าปลาช่อนเหมือนเดิมครับเป้าหมายเหมือนเดิมเราต้องได้ปลาช่อนไซส์ใหญ่ให้ได้นะไซส์โลนะไปลุยครับ อี พี สองแล้วไปวันนี้อีกวันเต็มที่ โอเคครับเป็นไงบ้างพี่ต้น
ครับผม
เป็นไงบ้างครับพี่ต้น มาใช้ชีวิตการ camping fishing cooking เป็นไง
เหลือ swinging เนี่ย
<laughs> สุดยอดนะ
<laughs> บรรยากาศดีมากนะ ดีมากชอบอ่ะ แล้วก็ทำกับข้าวกินเองแล้วอยู่กับธรรมชาติ แล้วคือแถวบ้านเราอ่ะเสียงที่ของบ้านผมนะ เสียงรถเสียงรามันวิ่งกันดังมาก ที่นี่พอสักหกโมงทุ่มหนึ่งปุ๊บเงียบกิ๊บมีแต่เสียงธรรมชาติเลยอ่ะ
เงียบสนิทคือคือมันเหมือนการได้มาแบบอยู่กับตัวเองพักผ่อนแบบมันไม่ต้องคิด
ใช่
คือบางบางช่วงเวลาคือผมไม่คิดถึงใครเลยอ่ะคือแบบมันอยู่กับตัวเองจริงๆอะนะ
ใช่ใช่ครับใช่
พักผ่อนจริงๆเนาะ
พักผ่อนจริงๆครับ แล้วแล้วเราเราก่อนนอนเราก็ได้เห็นน้ำเห็นฟ้าเห็นภูเขา
<laughs>
แล้วหลับตาลงไปพอตื่นเช้ามาก็มาเห็นน้ำเห็นฟ้าเห็นภูเขา
โอ้ตอนเช้าบอกเลยบรรยากาศแม่งนะ
โล่งๆโอ้โหแบบ
คือแบบ
ที่ที่โล่งๆไกลสุดสายตาเนี่ยครับนะดีกว่าอยู่ในเมืองอ่ะ บอกเลยสุดยอด
โคตรสบายเลย
ยอดมาก
นอกเหนือจากการได้ปลาแล้วก็ได้เสพบรรยากาศที่มีความสุขแบบนี้นะครับนะเพื่อนๆคนไหนนะถ้าแบบ มีโอกาสก็ลองมาใช้ชีวิตแบบนี้ดูถามว่ามันค่าใช้จ่ายเยอะไหมจริงๆอ่ะเราเราค่ามันค่าใช้จ่ายแทบไม่เยอะเลยนะเพราะมาอย่างนี้ไม่เสียค่าใช้จ่ายอะไรเลยค่ากินค่าอยู่อย่างเดียว
ครับ เออ ใช่ ใช่ครับ
เนาะ โอเคนะเพื่อนๆคนไหนมีโอกาสก็ลองครับนะลองหาข้อมูลแล้วก็มาลองใช้ชีวิตแบบนี้ดูนะความสุข โอเคครับเหมือนเดิม ไประหว่างนั่งเรือ <laughs> ตามหาปลาช่อนไซส์โลจะเจอหรือเปล่าสำหรับทริปนี้ อี พี สองแล้วนะผมก็จะได้ตีปลาช่อนเย็นนี้แล้วก็พรุ่งนี้เช้าอีกรอบหนึ่งนะ โอเค สำหรับการออกทริปปี สองพันสิบเอ็ด ตามล่าปลาช่อนจริงจังครั้งแรกก็โอเคครับ หวังว่าจะเจอ trophy สักตัวนะพี่ต้นนะ
ยอด
โอเคครับ
ลุ้นไซโล
ไป โอเคนะครับตอนนี้ก็ข้ามฝั่งมาตอนนี้เป็นเวลาห้าโมงตรงเห็นไหมห้าโมงตรงนะครับ เหมือนเดิมครับสู้จนฟ้ามืด ตามล่าปลาช่อนไซโลมาตามดูกันว่าภารกิจของผมจะสำเร็จหรือเปล่านะครับ ได้ข่าวจากเจ้าถิ่นน้องๆที่ตกปลาอยู่แถวนี้มานะครับคือเราเป็นเราไม่ใช่เจ้าถิ่นนะเราก็ต้องศึกษาจากเจ้าถิ่นเจ้าถิ่นบอกว่าปลาที่นี่เคี่ยวมากเหยื่อต้องเล็ก เหยื่อเล็กแล้วก็เขาบอกว่าตัวต้องเล็กๆเนี่ยเล็กๆสามเซนใช่ไหมแล้วก็ action ต้องเบาๆด้วยเพราะฉะนั้นเราเราจะใช้แบบตีลงยอดหญ้าแล้วลากช้าๆที่สุดเท่าที่จะทำได้ ดูครับ ไป ที่เต็ม สวนลมนะตรงนี้
อืม
ที่ป่าบัวสวยเลยนะ หนุ่มมันได้แต่ว่ามันไม่ได้ได้ข้างนอกเลยนะได้ในบ่อในบ่อที่เป็นบ่อ โอเคครับ นี่ถ้าไกลกว่านี้ก็คือป่าป่ากล้วยแล้ว
เฮ้ย
วัดครับโอ้โห
โอ้โห
ไม้เดียว ไม้เดียว เอ
อืม
อเจ้าถิ่นวิธีการวิธีการเจ้าถิ่นใช้ได้นะ
เกือบ เกือบข้ามหัวนะเมื่อกี้ปลา
เกือบข้ามหัวเลย นี่ครับ ตัวเล็กๆนะเนี่ยดูดิสามเซนตัวเล็กๆไม้เดียวลากแบบคือเขาบอกว่ามันมันมันระแวงอ่ะเราต้องลากช้าๆเมื่อกี้ลากช้าๆพอมันพอปลามันขยับตามก็ชาร์จเลยบุ้มเลยไม่ระแวงเลย
ครับ สามเซน อืม
นี่ครับ อึ่งพิษจิ๋วสามเซนจิ๋วๆเลยกับปลาช่อนไซส์อุ้ยเกือบ โอเคเล็กมากแต่ปล่อยปล่อยได้นะแต่ว่ามันจะเจ็บตัวหน่อย โอเค โอเคครับถ้าใครอยากให้ปล่อยกดหนึ่ง <laughs> ไปแล้วตัวเล็กๆไปฮะตัวเล็กถ่ายรูปไม่สวยเดี๋ยวรอปลาไซโลไปครับ นี่นะเห็นปะตัวเล็กๆสามเซนนี่ คือด้วยความที่ตัวมันเล็กอ่ะมันหาตัวเบ็ดที่ใช้ยากนะครับเราใช้ตัวเบ็ดเบอร์หนึ่งมันเล็กเกินไปไม่ดีเพราะว่าถ้าถ้าเราตกปลาบางทีเราไม่รู้จะเจอไซส์ใหญ่หรือเปล่าฟุกๆเจอไซส์โลตัวนี้ก็เอาอยู่เนี่ยสังเกตนะถ้าดูรายละเอียดเห็นปะมันจะมีที่กันเบ็ดด้วยเห็นปะครับเนี่ยออกแบบให้มีที่กันเบ็ดที่ล็อกเบ็ดเห็นปะเนี่ยตรงเนี้ยมันจะช่วยล็อกเบ็ด แจ่ม ถ้าตัวแค่นี้ยังสามารถกัดติดได้เพราะฉะนั้นแล้วไซส์แปดโลไม่ต้องห่วง
ลงคอ
มีด้วยไซส์แปดโล มาแล้วครับ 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 นี่ <laughs> มาแล้วครับ โอ้โหทุกคน นี่ เออต้องไซส์อย่างนี้หน่อยนะครับปลาช่อน นี่นะครับ ไซส์เบ้งๆขึ้นมาแล้ว นี่ โอเคครับ เพนกวินนะตีตื้อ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 นะครับนะปลาเขี้ยวๆนะครับได้ผลดี จำเห็นหรือเปล่านะมันมืดๆนะทุกคน ไม่เป็นไรมืดไปหน่อย โอเค เออเดี๋ยวไป นี่ ได้หมดนะแห้งๆนี่ใช้ได้หมด คืนนี้น่าจะนอนสบายถ้าลมอย่างนี้นะ เมื่อคืนตอนเราจะนอนไม่มีลมเนาะ เมื่อคืนลมมันเงียบยาวเลยป่ะตอนที่เราอยู่ตอนเย็นเนาะ เมื่อคืนตอนเย็นอ่ะเงียบยาวเลย โอเคนะ พี่ต้นทำอะไรครับตอนนี้
เตรียมทำกับข้าวครับผม
เมนูเย็นนี้มีเฮ้ยนี่
ทีนี้มีต้มยำปลาช่อนป๊อก
นี่นี่ซื้อตลาดไหนมาเนี่ย
เฮ้ยทำเองดิโถฝีมือมีฝีมือ
อ๋อนี่ครับ
ไง
ธรรมดา
สวยว่าดูเนี่ยไง
ทีนี้ไม่ธรรมดา
นะ ทำเองมีฝีมือบอกเลย
โอเคครับเดี๋ยววันนี้เราจะมีต้มยำปลาช่อน ตัวใหญ่นี่ขนาดนี่ถ้วยตาไก่เบอร์สี่สิบเลยนะ
ช่อน เออจะช่อนไซโลเลย
เดี๋ยวเราจะ ปลานิลแดดเดียวนะทอดกรอบๆแล้วก็กินกับข้าวคลุกน้ำพริกแล้วก็ซดซดน้ำต้มร้อนๆให้คล่องคอ
ใช่
สำหรับบรรยากาศ camping คืนนี้นะทุกคนนะ ก็เราอย่างที่พูดไว้แต่กลางๆคลิปนะครับว่า ได้ปลาก็ถือว่าเป็นกำไรนะครับการมาใช้ชีวิตแบบนี้มันมีความสุขอยู่แล้วนะต้นนะ
ใช่ครับ
มันเหมือนกันได้หลุดออกมาจากโลกโลกประจำของเรา
ถูกต้อง
ถ้าพูดแบบ ภาษาที่เขาพูดกันก็เราออกมาจาก comfort zone ของเรา
นี
อ่าเราออกมาใช้ชีวิตแบบว่าเนี่ยครับไม่มีไฟฟ้าไม่มีห้องน้ำไม่มีไม่มีไม่มีสิ่งอำนวยความสะดวกนอกจากทุกอย่างที่เรานำมา
่ อืม <laughs>
<laughs> นะครับก็ ที่สำคัญเลยครับต้องมากับคนรู้ใจด้วยนะต้องมากับเพื่อนที่รู้ใจและคนที่ไว้ใจได้นะครับเนาะ
อื้อหือ สุดยอดไปเลย
มีความสุขมาใช้ชีวิตแบบนี้นะครับยังไงใครมีโอกาสก็ลองดูนะครับ
ครับ
camping ง่ายๆมาเดี๋ยวดูบรรยากาศทำกับข้าวไปนะแล้วก็เดี๋ยวหน้าที่ผมหุงข้าวเดี๋ยวผมหุงข้าว แล้วก็ทำต้มยำต้นก็ทอดปลาแค่นั้นจบคืนนี้สบายๆไม่มีอะไร แล้วเราอาบน้ำกัน คลายข้อสงสัยเพื่อนๆอาจจะสงสัยว่าเราอาบน้ำกันที่ไหน
เอออยากรู้ใช่ไหมเราเรามีสระเรามีอ่างจากุซซี่ขนาดใหญ่ของเรา
นู่นเลย นู่นครับ ในความมืดนะเราจะอาบกันกินข้าวเสร็จอะไรเสร็จอะอาบแล้วก็นอนเลยไม่งั้นมันจะเหนียวตัวนะ
นั่นแหละครับ ใช่ถูกต้องครับ
เราจะอาบประมาณสามสี่ทุ่มนะครับอาบแล้วก็นอน
ใช่
โอเค ที่นี่ที่ไหนห้วยสามเขา
เออเขาเขาเรียกหุบเฉลาอ่ะที่เนี่ยคนพื้นที่อ่ะ
ที่นี่ห้วยสามเขา เออหุบเฉลานะหุบเฉลาห้วยสามเขา
เออแต่ในแผนที่ Google มันห้วยสามเขานะ
นะครับแล้วก็เดี๋ยวถ้ามีโอกาสผมกับพี่ต้นก็อาจจะไปแบบ camping ริมอ่างเรื่อยๆ
ใช่
นะอ่างที่ไหนมีตีเหยื่อปลอมด้วยนะก็จะมีบรรยากาศให้เพื่อนๆได้รับชมกัน
อ่า ติด
อย่าลืมกดติดตามทั้งช่องพี่ต้นด้วยครับ Let's Go Fishing นะครับแล้วก็ช่องผม Fishing Reality นะครับนะ เดี๋ยว คือไม่เวลาพี่ไม่มี เด่น อ่ะโอเคนะครับกับข้าวของเราก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนี่โอ้โหเรียกกับภัตตาคารเลยต้มยำปลาช่อนนะฮะนี่ต้มส้มดีกว่า มะขามเปียกส้มๆหวานๆอร่อยแล้วก็นี่แดดเดียว
โอ้โห
ปลานิลแดดเดียวพี่ต้นนะครับไม่ได้สั่งมาจากไหนนะตกเองทำเองนี่ฮะ โอเค เรากินข้าวกันนะครับแล้วก็เดี๋ยวพักผ่อน อ่ะโอเคครับทุกคนก็อาบน้ำอาบท่าเสร็จเรียบร้อยแล้วโอเคครับเดี๋ยวก็เข้านอนเข้านอนเดี๋ยวส่งพี่ต้น นั่ง
นั่งชิวสักสักพักหนึ่ง
ทบทวนนั่งทบทวนว่าวันนี้ทำอะไรบ้าง
อ่า <laughs> ทบทวนอะไรวะ
<laughs> อ่ะโอเคครับเดี๋ยวผมขอตัวเข้านอนละเดี๋ยวไปดูที่นอนกันไป ดูที่นอนกันนี่ ง่ายๆแบบนี้นะครับโอ้โอ้ตายตาย นี่ เต็นท์มุ้งนะครับเป็นเต็นท์มุ้งใต้ไฟชีต
โปร่งด้วย
เอาไว้กันฝนมุ้งแบบโปร่งๆเลย
ห้ามทำอะไรที่มันเสี่ยงๆนะ
สาวไม่ได้นะ
เออห้ามสาว
นี่ดูเต็นท์ผมเห็นไหมทุกคน พอมองไปก็เห็นพี่ต้นอยู่
ใส่แจ๋ว
นี่ มองไปก็เห็นพี่ต้นอยู่ นี่นะครับ นอนง่ายๆแบบนี้เลย กลัวอย่างเดียวกลัวฝนนะครับพอฝนก็หนีขึ้นรถง่ายๆโอเคพี่ต้น good night ครับ
ครับผม
good night อ่ะโอเคครับยังไงก็เดี๋ยวคืนนี้นอนก่อนแล้วก็ คลิปยังไม่จบนะครับพรุ่งนี้เช้าเจอกันล่าปลาช่อนไซส์โลเหมือนเดิมผมยังมีความหวังนะฮะนะทุกคนก็ต้องมีความหวังไว้โอเคครับพรุ่งนี้ไปลุ้นปลาช่อนตัวใหญ่กันขอบคุณครับที่รับชมนอนแล้วครับ อ่ะโอเคนะทุกคนตื่นมาเมื่อกี้ประมาณตีห้าสี่สิบแปดตีห้าครึ่งเนี่ยเก็บของเก็บของนิดหน่อยเข้าห้องน้ำเสร็จแป๊บเดียวแดดมาแล้วหกโมงแล้วโอ้โหหกโมงปุ๊บแสงมาเลย คือวันนี้นะครับเราจะไปเก็บปลาช่อนตอนเช้าหมายเมื่อวานนะเราจะไม่เอาเรือไปเพราะแบตเตอรี่เราหมดเกลี้ยง นะครับ ไปครับตามล่าปลาช่อนเช้านี้ รีบไปก่อนเจ้าถิ่นเขาจะมาไปเร็ว นี่แนวนี้พี่ต้นเป็นแนวหญ้าหญ้าจมน้ำ โอเค มาแล้วครับ เช้านี้กับเพนกวิน สามจุดห้า เซน ช่อนไซโลของเราโครงการช่อนไซโล แต่ตอนนี้โดนโครงการคนละครึ่งอยู่ โอเคครับ
ครึ่งแล้วป่ะ
นี่ เช้านี้นะ สวยๆ โอเคครับ อุ้ยเพนกวิน ไป ไอ้นะไอตัวใหญ่ๆบึ้มๆไม่กัด นี่ครับปลาช่อนธรรมชาติที่นี่นะเคี่ยวใช้ได้ โอเค ตัวแรกจริงก็ห้ามปล่อยนะแต่เราจะเราจะ เราจะแบบใช้ ใช้ฝีมือนะ <laughs> โอเค มันเช้าอยู่นะแล้วก็ตัวแหม ปล่อยตัวเล็กไปแล้วรอบหน้ามาเอาตัวไซโลครับ อ้าวเฮียคอหัก
จุกตาย
<laughs> ไปแล้วแข็งแรงครับไม่ต้องห่วงปลาช่อนนะ โอเค แม้แต่ฝาจุกน้ำเราก็ไม่ให้เหลือเลยนะเราแบบเป็นสายคลีนที่แท้ทรู โอเคนะครับทุกคนนะก็หลังจากที่เรามาใช้พื้นที่ในการ camping สามคืนสองวันทริปนี้นะฮะ ก็เก็บพื้นที่เรียบร้อยไม่เหลือขยะสักชิ้นเลยนะครับเคลียร์พื้นที่กลับคืนสู่ธรรมชาติมารอบหน้าก็จะสะอาดแบบนี้นะครับส่วนขวดพลาสติกนะฮะเดี๋ยวเราจะเก็บเอาไว้ให้ชาวบ้าน พอดีป้าที่บ้านอย่างนี้เขาบอกว่าเขาขอ
ขอไว้เขาขอไว้
เราแยกเป็นพลาสติกกับกระดาษที่พอขายได้ไว้ส่วนเศษเล็กๆน้อยๆเศษไม้เศษหญ้าอะไรก็เผาทิ้งหมดนะครับโอเคคืนพื้นที่เรียบร้อย งั้นก็ขอบคุณทุกคนนะครับที่รับชมมาถึงตอนนี้ โอเคครับเจอกันใหม่คลิปหน้านะฮะผมนะฮะ NEK Fishing Reality กับพี่ต้นนะฮะ จะมีใครมาเพิ่มเติมหรือพี่ต้นอาจจะไม่มาแล้วหรือเปล่านะ
อืม
<laughs> เราจะไปนอนนะครับจะไป camping นะต่อคือจริงๆตั้งใจผมอยากจะเนี่ย camping fishing cooking ให้เพื่อนๆได้รับชมกันบรรยากาศบรรยากาศดีๆอย่างเรามาเสพแล้วก็อยากให้ทุกคนได้แบบได้ชิลไปด้วยนะครับงั้นก็ขอบคุณทุกคนใครอยากรับชมบรรยากาศ real ๆสนุกๆแบบนี้ก็อย่าลืมกดติดตามเอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบาย สุดยอดไปเลย